แล้วก็มีทุกคนมา
หรอ
หรอ
ก็ panic กล้องเยอะไม่รู้ตอบอะไรไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไปก่อนสามสองหนึ่งไปอ่ะ
<laughs> แล้วต้อง เออ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอัปเดตสุขภาพหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ตองค่ะตอนนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
เออ
งานเยอะหน่อยแล้วก็นอนไม่หลับกลางคืนเนี้ยค่ะแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็เลยทำให้แบบมันรวนไปทั้งตัวเลย
มันเกิดจากอะไรคะนาฬิกาชีวิตมันผิดปกติ
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ตองเคยไปหาหมอมาแล้วรอบนึงเพราะว่าปวดหัวหนักมากเนี้ยค่ะพอปวดหัวหนักมากก็คุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนมาแล้วพอจะต้องกลับมาถ่ายละครอ่ะ
เออ อ่า
ก็เลยหยุดยานอนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอมาถ่ายละครแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วตองเป็นคนตรงเวลามาก
อ๋อ ไม่ตื่น เออ เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยพอหยุดไปสักพักมันก็ยังนอนได้แต่พอเวลาผ่านไปยาวๆอ่ะมันกลับมาเหมือนเดิมคือทุกวันนี้ต้องนอน7
เออ เออ
โมงเช้า
โอ้
7 โมงเช้าแล้ว
เออ
ตื่น10 โมงเช้าอ่ะ
วินอน3 ชั่วโมง
อ๋อ
เป็นมา2 อาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษนะคะ
เคยไม่นอนติดต่อกันนานสุดแค่ไหนพี่ตองที่แบบนอนไม่หลับเลย
เนี่ยแหละเดือนหนึ่งถึง2 อาทิตย์2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจริงๆก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับจะเป็นผื่นใหญ่ๆเต็มตัว
เออ
อ่าเออคือภูมิต้านทานเราก็มันจะต่ำลง
เลย ภูมิใช่ใช่มันจะน้อยลง
พอ พอเจอแบบนี้จะจัดตารางชีวิตใหม่ไหมพี่ตองว่าเราจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ระเนระนาดมากเลยค่ะตอนนี้แต่จริงๆตองก็เป็นคนรับงานไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้อยากได้เงินค่ะก็เลยรับ
เออ อ่า
<laughs> ร้อนเงินช่วงนี้ร้อนเงิน
<laughs> มันร้อนเหรอแม่มันร้อนเหรอหรือยังไงแม่
ไม่ก็บอกเอาจริงๆนะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วว่ะ
เฮ้ยแม่
เออ
เดี๋ยวแก่กว่านี้ไม่มีคนให้เล่นสวยๆแล้วจะให้เล่นแบบเป็นแม่แก่ๆอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ
เออ
ได้รับหน่อย
เอาวะ ใช่เลยรับจากปกติรับปีละครึ่งปีละครึ่งหนึ่งเงี้ย
เออ
ตอนนี้โอเคค่ะรับทั้งปีเลยค่ะ
อัดเลย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอาแสดงว่าปีนี้คือพี่ตองจะรับละครยาวๆเลย
ใช่ใช่มีหลายอย่างมีงานละครมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรหลาย
อ่าแต่ว่าก็เปิดมาก็
เออ
สุดนิดนึงแล้วจะไหวไหม
เปิดมาก็เออเลยค่ะ
<laughs> แล้วจะยังไงแม่จะเอาไหวไปต่อไปยังไงดี
<laughs>
เพื่อเงินค่ะต้องไหวแหละ
เพื่อเงิน อ่าอันนี้คติประจำใจหลักเลย
เออ
ของทุกคนนะไม่ใช่ของตองคนเดียวนะ
เออ <laughs> เออ
มันยังเป็นแรกๆอะค่ะเขาก็อยากให้ตองพักผ่อนแหละก็มี
อืม
ให้ยาแบบไม่ให้กังวลด้วยเพราะบางทีอะตอง เวลาตองนอนอะตองนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นแบบนี้ค่ะก็เลยมียาด้วยแล้วก็วันนี้กินยาวันที่2
เออ เออ เออ
มันก็เลยยังปรับไม่ได้มันก็ยัง
เออ
กับกังวล
side effect นี่มันคือจะทำให้เราเบลอๆอย่างนี้ไหมคะพี่ตอง
นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นยาที่ไม่เยอะแต่เวลาสั่นหัวก็คือ
เออ <laughs>
บทใช่ไหมถามแล้วเหมือนกันก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นปกติค่ะ
เออ อ๋อคือต้องทานไปแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆก่อน
ใช่แต่แบบอย่างบางซีนที่ด่าก็ยังด่าได้อยู่ค่ะ
อ่า มีแรงด่า
เออ
เออ
ไม่มีค่ะ
เออเราจำ
ของเราคือ
เออ
แม่น
เขาเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ
อ่า
เออ
หลังๆก็จะเป็นบทร้ายซะเยอะ
ไม่หลังนะก็แรกแหละ เล่นละครเป็นคนดีขนาดเป็นคนดียังด่าเลยเพราะฉะนั้น
เออ
เล่นเป็นร้ายโอ้เจ้าก็เริ่มจะไม่พลาดเรื่องด่าค่ะ
อ่าแล้วจะมีช่วงได้พักไหมครับพี่ตองหลังจากนี้
ช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องจะได้พักประมาณ10 วัน
10 วันไปไหนดีคะทะเลวิววิวไหมคะ
ค่ะ
นอนอยู่บ้านค่ะพักผ่อนเพราะว่าไม่งั้นจะได้ปรับยาปรับอะไรทุกอย่าง
เลย ค่ะ
ปกติคือทุกวันว่างพี่ตองก็อยู่แต่บ้านเลยไม่ออกไปไหน
ใช่ใช่จนเพื่อนบางคนบอกว่าซึมเศร้าหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
มีช่วงหนึ่งโควิดระบาดทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมตอนจะเป็นคนที่เพื่อนส่งข้อความมาว่าสบายสิมึง
อ่า
อ่า
เออ
เพราะปกติมึงก็ไม่ออกอยู่แล้ว
เออ
คนอื่นจะเครียดเพราะไม่ได้ออกอ๋ออันนี้น่ะสบายต้องไม่มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ
ค่ะ เออ เหมือนเดอะแกงเขาจะมีกิจกรรมตลอดแต่เราไม่ค่อยได้ไป่ไหน
ใช ไม่ไปเพราะว่าเพื่อนรู้แหละว่าเรียกมันก็ไม่ออกมานะคะ
เออ อ่า อ่า
เออก็คือเป็นแต่ไหนแต่ไรเลยใช่ไหมคะพี่ตอง
เวลาเพื่อน
แต่ไหนแต่ไรค่ะเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน
อืม
เวลาแบบว่ามีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปกับแก๊งเนี่ยเขาจะแบบมี action กับเรายังไงบ้าง
นานๆต้องไปทีไม่ไปเลยเดี๋ยวโดนด่า
หรอ
เออ
เออ
ใช่ใช่
เออ คือ
ก็
เออ ทะเลทะเลเออ
ทะเลค่ะแต่ว่าบางทีตามที่แม่เพื่อนเสียก็รวมตัวกันไป
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเห็นมั้งเดี๋ยวจะมีไป
เห็นเห็น
เออ
ทำบุญเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีไปทำบุญกัน
แก๊งใหญ่เลยไหมฮะอันนี้
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆแน่ๆค่ะ
เออ
อย่างพี่อ้ำเวลาเราไม่ออกไปจากบ้านเนี่ยพี่อ้ำจะบ่นเราว่าไงบ้าง
ไปทำบุญกัน ก็นี่แหละนางนี่แหละฉันว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยตอน ก็เธอแบบเธอไม่ออกไปไหนเลยอ่ะแล้วเธอก็ดูเหมือนไม่มีความสุขเลย
เออ เออ
ก็บอกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขอะไรเงี้ยบอกว่าก็ฉันเห็นเธอแบบดูเฉยๆต้องเป็นคนแบบเวลาไม่ทำงานตอนจะนั่งหน้านิ่งๆใช่ไหม
เออ เออ
เออ
ก็บอกฉันมีความสุขมากแกแต่แค่แบบอ้ำก็เลยถามว่าเป็นตั้งแต่เด็กแบบเออฉันเป็นแต่เด็ก
เออ เออ ถ้าใครอยากเจอตองต้องทำยังไงคะ
เออ
ใครอ่ะเจอ ไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
อ๋
ถ้ามาบ้านได้ไง
อ เจอได้ตาม ต้องชอบเดินออกกำลังกายข้างถนนค่ะก็จะเจอแถวนั้นแต่ก็จะดูไม่ออกหรอกนะเพราะใส่หน้ากากแล้วก็ใส่กางเกงบอลแล้วก็ใส่เสื้อยืด
อ๋อ อ่า
ชิลไปเลย
บางคนแบบอุ้ยเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่ดูแบบอ๋อถ้าเจอข้างถนนจำไม่ได้หรอก
อ่า เออโอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ตองค่
ขอบคุณครับพี่ตอง
ขอบคุณนะคะ
ะ
ครับ
คุณฝากละครด้วยนะคะ
อินเสิร์ตจ้ะ ได้ค่ะ
วันนี้นะคะ 6 โมงเย็นนะคะทางช่อง 8 นะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ตบเลย
อ่ะโอเค
แม่ก็มีน้องกา อีกทีนะคะ
เดี๋ยวนะ
ขอพี่ๆนักข่าวคะตองเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เอ้ย
ช่วยดันข่าวให้ตองด้วยนะคะ
ค่ะ
ตองจะได้งานเยอะๆขอบคุณนะคะ
เออ
พี่ตองน้องขอถ่ายรูปหน่อย พี่ตอง9191เดี๋ยวมานะกันน้องต้องลองนะหนึ่งสอง
เอาค่ะคนสวย ไม่งอแงนะคะ เราต้องมีเธอ